รายการใหญ่อย่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั้นถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่มีคนจับตามองมากที่สุดในโลกรายการหนึ่ง เนื่องจากจะเป็นการฟาดแข่งกันระหว่างยอดทีมของทวีปยุโรปที่มีแต่ผู้เล่นชั้นนำ อีกทั้งหนึ่งสิ่งที่ผู้คนมักจะให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ดาวรุ่งทั้งหลายที่มักจะโชว์ผลงานได้ดีและแจ้งเกิดกันในรายการทำให้ในวันนี้พวกเราแวดวงฟุตบอลก็จะพาทุกคนมาดูกันว่าเจ็ดดาวรุ่งพุ่งแรงในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่น่าจับตามอง นับตั้งแต่จากนี้ไปจะมีใครกันบ้าง และก่อนที่เราจะเริ่มกัน เพื่อไม่ก่อให้เกิดดราม่าใดๆ การหยิบผู้เล่นมาในครั้งนี้ เราจะอิงจากฟอร์มกับต้นสังกัดในฤดูกาลที่ผ่านมา บวกกับความสำคัญในนามทีมชาติในรายการนี้ หากทุกคนพร้อมและเข้าใจตรงกันแล้ว มาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ คนแรก ฟลอเรียน เวียส สำหรับดาวรุ่งพุ่งแรงในทีมชาติเยอรมัน การที่จะดูไปที่จามามูเซียล่าหรือฟลอเรียนเวียสก็คงไม่ผิด แต่ในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ขอโฟกัสไปที่เวียสครับ เขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เขาประเดิมสนามให้ทีมชาติเยอรมันตอนอายุ สิบแปด ปีในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาคือดาวรุ่งที่เปล่งประกายฟอร์มที่ดี แต่โชคร้ายที่อาการบาดเจ็บอย่าง เอ ซี แอล มาฉุดรั้งการพัฒนาการของเขาในช่วงหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเวียสสามารถกลับมายืนหยัดด้วยตัวเองอีกครั้ง และเป็นกำลังสำคัญในการพาบาเยอร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่าย แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นหนึ่งในเพียง สอง นักเตะในลีกที่ทำได้ทั้ง สิบ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ และเป็นคนแรกที่ทำได้ทั้งสองอย่างครบ นอกจากนั้นเขายังเปิดฉากศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงประตูแรกในเกมที่เยอรมันถล่มสกอตแลนด์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง และถึงเวียสจะไม่สามารถพาทัพอินทรีเหล็กไปได้ถึงฝั่งฝัน แต่เขาก็ยิ่งถูกจับตามองเข้าไปอีก หลังจากมีฟอร์มยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ คนที่สอง กองหลังอนาคตไกลของอิตาลี ริคาโด คาลาฟิโอลี อิตาลีมีนักเตะดาวรุ่งมากมายแจ้งเกิดทั่วทวีปยุโรป แต่ก็มีบางส่วนที่ต้องพลาดยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็น เดสตินี อุโดกี และจอร์โจ สคาวิยี อย่างไรก็ตาม แนวรับดาวรุ่งอีกคนที่พร้อมเฉิดฉายก็คือ ริคาโด คาลาฟิโอลี วัย ยี่สิบสอง ปีจากโบโลญญา คาลาฟิโอลี ลงสนามให้กับโบโลญญาในเกาโชเซเรียอาถึง สามสิบ นัด ทำได้ ห้า แอสซิสต์ นอกจากนี้ยังสกัดบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสี่ ครั้ง และแย่งบอลคืนในแดนตัวเองได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง คาลาฟิโอลี เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของอิตาลีที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้จะมีจังหวะโชคร้ายที่ทำเข้าประตูตัวเอง แต่ผลงานโดยรวมของเขายังยอดเยี่ยมน่าประทับใจ และถึงแม้จะตกรอบไปจากการโดนสวิตเซอร์แลนด์เคลียร์ตกรอบในรอบ สิบหก ทีมไป เขาก็ยังถูกชื่นชม และถูกทีมใหญ่หลายๆทีมสนใจดึงไปร่วมทีม โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลที่เขามีโอกาสย้ายไปสูงมาก คนที่สาม อาร์ดากูแล ดาวรุ่งพุ่งแรงแม้รุมเร้าด้วยอาการบาดเจ็บ แม้จะถูกรบกวนด้วยอาการบาดเจ็บตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่อาร์ดากูแลก็กลับมาเบ่งบานได้อย่างถูกที่ถูกเวลา เขาเพิ่งเพิ่มฟอร์มร้อนแรงก่อนศึกยูโร ดาวรุ่งชาวเติร์กวัย สิบแปด ปี สร้างผลงานยิง หก ประตูจาก เจ็ด เกมลีกนัดสุดท้ายกับเรอัลมาดริดถึงแม้จะได้เป็นตัวจริงเพียง สี่ นัดเท่านั้น กูแล ย้ายมาเรอัลมาดริดพร้อมกับพรสวรรค์เต็มเปี่ยมในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของตุรกี และถูกมองว่าจะกลายมาเป็นตัวแทนของโทนี่โครสที่แขวนสตั๊ดไป เห็นทีคงไม่แปลกใจที่เขาได้รับโอกาสลงเล่น สิบเอ็ด นัดกับทีมชุดใหญ่ และกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ยูโรที่ทำประตูได้ในนัดเปิดสนาม แย่งสถิติเดิมของคริสเตียโนโรนัลโดมาครองได้สำเร็จ อีกทั้งยังมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในรายการ จากการทำไปหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์จนทำให้ม้านอกสายตาอย่างตุรกีไปไกลได้ถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเลยทีเดียว คนที่สี่ จากสโลวีเนีย เบนจามิน เชสโก ดาวรุ่งผู้สืบทอดตำนานจากเลดบูลซาลบวก เบนจามิน เซสโก ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นนักเตะระดับโลกนับตั้งแต่เขาแจ้งเกิดกับเลดบูลซาลบวก เดินตามรอยเท้าของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ตลอดการค้าแข่งกับทีมในออสเตรีย เขายิงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูจาก เจ็ดสิบเก้า เกม ก่อนย้ายไปร่วมทีมพี่น้องอย่าง อาร์ บี ไลป์ซิก ฤดูกาลแรกในบุนเดสลีกาเยอรมัน ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ในวัย ยี่สิบ ปี เชสโกซัดไป สิบสี่ ประตูจาก สามสิบเอ็ด นัด นอกจากนั้นเขายังติดทีมชาติสโลวีเนียไปแล้ว สามสิบสี่ นัดยิงไป สิบเอ็ด ประตู และกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ยิงประตูให้ทีมชาติได้เร็วที่สุดเพียงไม่กี่เดือนหลังจากวันเกิดครบ สิบแปด ปี เชสโก ลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดให้กับสโลวีเนียในยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่น่าเสียดายที่พลาดโอกาสสำคัญหลายครั้ง ส่งผลให้พวกเขาตกรอบในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ก่อนหน้านี้เชสโกก็เพิ่งหักอกอาร์เซนอลไปด้วยการต่อสัญญากับอาร์เบไลป์ซิกไปอีกหลายปี คนที่ห้า จูด เบลลิงแฮม หัวใจสำคัญของสิงโตคำราม แห่งวัย ยี่สิบ ปี มีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริด โดยการคว้าแชมป์ลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีก เขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในช่วงต้นฤดูกาลที่เรอัลมาดริดต้องการแทนที่ประตูของคาเรม เบนเซม่าที่ย้ายทีมไป โดยยิงไป สิบ ประตูใน สิบ เกมแรกของลีก แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บและการพักทำให้เบลลิงแฮมจบฤดูกาลในการยิงในลีกไป สิบเก้า ประตูควบคู่กับการทำอีก หก แอสซิสต์ มีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับประตูในลาลิก้ามากกว่าเบลลิงแฮม เขายังเป็นคนสำคัญในเกมเปิดสนามของอังกฤษที่พบกับเซอร์เบีย และเขาก็เป็นฮีโร่ให้อังกฤษอีกครั้งในรอบ สิบหก ทีม โดยการยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบห้า กับสโลวาเกีย ด้วยการยิงจักรยานอากาศ ซึ่งจูดก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยูโรกับทัพสิงโตคำราม เพราะพวกเขาก็เพิ่งทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศที่จะรอพบกับเนเธอร์แลนด์ และหากเขาคว้าแชมป์ยูโรได้ ก็มีโอกาสสูงมากที่จูดจะคว้าบัลลงดอร์ไปในปีนี้ คนที่หก ชาบี้ ซิมมอน ดาวรุ่งพุ่งแรงแววดีจากเนเธอร์แลนด์ แดนกังหันนั้นกำลังมีคลื่นลูกใหม่ที่พร้อมจะพาทีมสู่เส้นทางแห่งอนาคต และดาวรุ่งที่อายุน้อยอย่างชาบี้ ซิมมอนกำลังเฉิดฉายอย่างเต็มที่ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เขากลายเป็นนักเตะชาวดัตช์ที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูและแอสซิสต์ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้ นับตั้งแต่อาร์เยน ร็อบเบนที่ทำไว้ในเดือนพฤศจิกายนปี สอง พันสาม โดยทำได้ในรอบแบ่งกลุ่มให้กับอาร์เบไลซิกพบกับคราเวนาชเวดาเมื่อต้นฤดูกาลนี้หลังจากที่ประสบปัญหาเล็กน้อยที่ปารีสแซงต์แชร์แมงซิมมอนกลับมาลงสนามอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวกับไลป์ซิกโดยยิงไปแปดประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ใน สามสิบสอง นัดของบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้มีเพียงอเล็กซ์ กิมาโดเท่านั้นที่ทำแอสซิสต์ไป สิบสาม ครั้งมากกว่าซิมมอนในบุนเดสลีกานอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมกับประตูโดยเฉลี่ย ศูนย์จุดหกสี่ ครั้งต่อเกม ซิมมอนเป็นนักเตะที่ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว สิบสี่ นัดจากทั้งหมด สิบแปด นัด และทำไป สาม แอสซิสต์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทำให้เขามีลุ้นที่จะพาทีมเข้าชิงในรายการนี้ ซึ่งจะต้องเจอกับอังกฤษในรอบรอง และเป็นโอกาสอันดีที่ซิมมอนจะพาทัพอัศวินสีส้มคว้าแชมป์เมเจอร์ใหญ่ได้นับตั้งแต่ครั้งล่าสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่คว้าแชมป์ยูโรในยุคสมัยสามทหารเสือ และแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายคนที่เจ็ดนั่นก็คือลามินยามาลดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดแห่งยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในวัย สิบหก ปีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับถ้าตัวผมในตอนนั้นก็ยังคงหาเรื่องจีบสาวไปวันๆส่วนลามินยามาลนั้นลงเล่นหนึ่งในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกลูกหนังและยังเป็นตัวจริงอีกด้วยซึ่งไม่แปลกถ้าจะเรียกได้ว่าเขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดเหนือกว่าดาวรุ่งคนไหนๆในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สายตาของแฟนบอลทั้งโลกต่างจับจ้องมาที่สเปนเพื่อรอติดตามผลงานของแข้งวัยเพียง สิบหก ปีรายนี้ ยามาลทำลายสถิติระดับสโมสรและทีมชาติไปแล้วมากมาย เขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่เคยลงเล่นและยิงประตูให้กับทีมชาติสเปน นอกจากนี้ในฤดูกาลนี้ยามาลยังกลายเป็นคนอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นและแอสซิสต์ในรอบน็อกเอาท์ของรายการแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ยามาลก็ยังสร้างสถิติได้อีกถึง สาม อย่าง เขากลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นและแอสซิสต์ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นตัวจริงในเกมที่สเปนชนะโครเอเชีย สามประตูต่อศูนย์ และแอสซิสต์ให้ดานี่กาบาวยิงประตู นอกจากนี้เขายังเป็นคนอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในยูโรอีกด้วย เรียกได้ว่าสร้างสถิติมากมาย เขาทำไปแล้วถึง สาม แอสซิสต์ในรายการนี้ และยังมีโอกาสที่จะสร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของรายการที่ทำประตูได้ เพราะในปัจจุบันสเปนก็ทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศซึ่งทัพกระทิงดุก็น่าจะเตรียมพร้อมเจอกับฝรั่งเศสอย่างแน่นอน แต่อย่างที่รู้กันทัพตาไก่นั้นถือว่าเป็นอีกทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนครับ เราก็คงต้องส่งกำลังใจให้เจ้าหนูรามินยาเมาไม่ต้องรีบกลับไปเรียนในเร็ววันนี้นะครับ ก็ครบกันไปแล้วสำหรับเจ็ดดาวรุ่งที่น่าจับตามองนับจากนี้ไป ซึ่งก็มีดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกหลายคนที่เราไม่ได้หยิบมาพูดถึงกันครับในรายการนี้ เพราะก็คงอาจจะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไป สุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเจ็ดดาวรุ่งเหล่านี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์พวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา แวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ